ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญชะไหนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อ พระบรมมหาราชวังกันค่ะ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมบรมกษัตริย์ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เสด็จขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช 2325 ทรงให้ย้ายราชธานีจากฝั่งธนบุรีมาที่ฝั่งพระนคร จากนั้นจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระบรมมหาราชวังเป็นศูนย์กลางแห่งพระนคร พระบรมมหาราชวังภายในประกอบด้วย หมู่พระมหามณเฑียร พระมหาปราสาท พระที่นั่งหอ และอาคารอื่นๆ โดยมีการสร้างขึ้นใหม่บ้างตามความจำเป็นและความเหมาะสมในแต่ละรัชสมัย สถาปัตยกรรมที่ระโหฐานงดงามนี้เรียกว่าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท มีรูปแบบอาคารที่ผสมผสานระหว่างไทยและยุโรป สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระที่นั่งองค์นี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 มีลักษณะเป็นปราสาทจตุรมุข ถัดไปยังมีแหล่งเรียนรู้ที่คนไทยควรมาเยี่ยมชมสักครั้ง นั่นก็คือ ศาลาเครื่องราชอิสริยยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ และเหรียญกษาปณ์ให้ได้ชมกันอีกด้วย